นะครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับน้องวันนี้อยู่กับพี่วุฒิครับ แล้วก็อยู่กับน้องอีก2คนนะครับ ก็มีน้องข้าวกับน้องฟอร์ดเนาะนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับโอ้ยเสียงดังสุดๆแล้วนะ
น้อง ก็ ก็เสียงดังก็เสียงดังนั่นแหละพอดีว่าตอนที่อัดเนี่ยมันเป็นช่วงประมาณสัก4 ทุ่มเหมือนเดิมนะฮะ ก็พอดีว่าไอ้เจ้า2คนนี้เนี่ยมันท้ากัน 1-1 นะครับในโหมด snipe ของเกม Mini World นะครับพี่ก็เลย สร้างห้อง PVP นะครับแล้วก็จะให้เขา2คนเนี่ยมาซัดกันนะครับดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโดยที่พี่เนี่ยเป็นเจ้าของเซิร์ฟนะครับก็จะ เข้าเป็น3คนนะครับ นะเดี๋ยวเราไปรับชมกันตอนที่อยู่ในห้องกันเลยแล้วกันนะผมว่าเขาจะฆ่ากันนะกติกาการฆ่าเนี่ยนะครับก็คือจะเป็น3ใน5นะครับพี่จะให้เล่นเนี่ยนะครับก็คือ3ใน5เนาะกติกาก็คือภายใน5ครั้งเนี่ยนะครับใครฆ่าได้ครบ3ครั้งก่อนเนี่ยคนนั้นก็จะชนะไปนะครับแล้วก็การเล่นเนี่ยนะครับมันจะวนเป็นรอบนะครับหมายถึงว่าถ้าน้องฟอร์ดเนี่ยยิงไอ้เจ้าข้าวตายนะครับมันก็จะรีรอบมาใหม่นะครับให้เริ่มใหม่นะครับแล้วก็ไปตามเก็บของแล้วก็ฆ่ากันเหมือนเดิมนะครับโอเคเข้าห้องดีกว่าครับผม
โอเคครับรับทราบ
ทราบ
โอเคเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยนะครับ
ทราบแล้ว
หลังจากที่พี่ชวนเจ้าข้าวกับเจ้าฟอร์ดมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะเปลี่ยนตัวเองเป็นนะครับกรรมการนะครับผู้ตัดสินนะฮะให้เขาเข้ามากันโอเคเขาเข้ามากันทั้งคู่แล้วนะครับ
เต็มวิ่งเต็มวิ่งเต็มวิ่ง
ครับ
นะฮะก็คือนะครับตรงนี้เนี่ยพี่จะให้เขาเริ่มที่เดียวกันนะครับแล้วก็ให้เขาไปหาของนะครับว่าใครหาได้ก่อนก็มายิงกันเอาเองแล้วกันนะโอเคไปดูกันนะผมเป็นยังไงเริ่ม3 2 1ไปโลดนะฮะไปแล้วครับผมไอ้เจ้าฟอร์ดวิ่งไปนู่นแล้วฮะส่วนไอ้เจ้าข้าววิ่งมาตรงนี้ฮะเราจะใช้การเล่นแบบนี้เอานะผม โอเคไอ้เจ้าข้าววิ่งจะถึงแล้วครับดูเจ้าฟอร์ดบ้างฮะเจ้าฟอร์ดถึงกล่องแล้วฮะไอ้เจ้าข้าวไปไหนแล้วเจ้าข้าวเปิดกล่องแล้วฮะฟอร์ดยังไงอยู่ครับฟอร์ดหยิบ snipe มาแล้วครับกินอาหารด้วยหรือเปล่าครับโอเคกินอาหารแล้วครับเหลือไอ้เจ้าข้าวเจ้าข้าวทำอะไรอยู่ฟอร์ดกำลังย่องมาฮะฟอร์ดกำลังย่องมาเห็นเจ้าข้าวแล้วครับแต่ไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่า ยิงใส่ scope ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องตรงนี้มีหมอกด้วยนะครับตั้งหมอกไว้นะ ตรงนี้ยังไงครับเนี่ย
มีพายุ ยังไม่รู้เลย
พายุเคยเห็นรอพายุเห็น
ตรงนี้ยังไงครับเห็นกันแล้วนะครับแต่ไม่รู้จะยิงกันโดนหรือเปล่ามันกระโดดแต่มันไม่เล็งด้วยนะโอเคหาเจ้าข้าวอยู่ครับในส่วนของน้องฟอร์ดนะน้องฟอร์ดเจอเจ้าข้าวแล้วยิงหรือเปล่ายิงไม่โดนไม่ยิงด้วยไอ้ข้าวปาระเบิดไปแล้วครับปาระเบิดไปแล้วฟอร์ดไปไหนแล้วเนี่ยฟอร์ดยังอยู่ที่เดิมอยู่ยังไม่ย้ายครับผมฟอร์ดยิงเรียบร้อยเจ้าข้าวโดนไปก่อน1ช็อตครับผมตรงนี้เนี่ยน้องข้าวต้องวิ่งมาเก็บของที่เดิมให้ไวนะ ไปดูครับไอ้ไม่ใช่มันไม่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงที่เองตายอะข้าว
โอเคครับ
โอเค
ผมนึกว่าอยู่ในกล่อง
ไอ้ฟอร์ดมันล่อแล้ว <laughs> ไอ้ฟอร์ดมันเล็งรอแล้วไอ้ข้าวยังไงฮะพยายามจู๊ไปครับตรงนี้โดยมีฟอร์ดเล็งยิงอุ้ยเกือบโดนนะเฉียดฉิว เปิดกล่องเฮ้ยระวังข้างๆระวังเอ้ยลุ้น ตรงนี้ยังไงฮะโคตรตึงเลยครับ ไอเอาเรียบร้อยปาระเบิดไปแล้วเอาปาไปไหนวะเนี่ย ตรงนี้ข้าวระเบิดมาเอาเรียบร้อยตัวแตกอุ้ยโดนเข้าไปเต็มหน้าฮะ แต่ไม่เกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ยังไงฮะไอ้เจ้าข้าวเดินเข้าไปบุกแล้วครับบุกแล้วข้าวบุกแล้วฮะไอ้เจ้า เอาไม่เห็นไอ้ฟอร์ดยิง ให้ตรงนี้ยังไงยิงดิฟอร์ดลีลูกไอ้ข้าวมาแล้วเอายังไงไอ้ข้าวไม่เอามือต่อย
ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุน
กระสุนทั้งหมดเรียบร้อยตรงนี้เอาปืนทุบฮะเอาปืนทุบเรียบร้อยมันยิง เอาเรียบร้อยเอาข้าวต่อยไอ้ฟอร์ดจะแตกแล้วฮะฟอร์ดจะแตกแล้วฟอร์ดเหลือนิดเดียว
ให้เล็งหน่อยก็ได้
เอา
ให้เล็งหน่อยก็ได้
ข้าวลวง
ไม่มีกระสุน
เอาแล้วครับเริ่มใหม่แล้วเอาตรงนี้วิ่งเข้ามาหากันเอาตีแล้วมันไม่มีกระสุนทั้งคู่นะผม เรียบร้อยฟอร์ดร่วงไหมฮะตรงนี้ก็น่าจะเริ่มใหม่ฮะ โดยการที่พี่ให้กระสุนเข้ามาแค่20 นัดนะตรงนี้ยังไงฮะไม่มีอะไรให้หาเอาเพื่อนกันหรือไงฮะตรงนี้เปิดกล่อง <laughs> เรียบร้อย เอา
แล้วเนี่ยเขามีกระสุนได้ไงเราไม่มีกระสุน
เรียบร้อยครับ
ผมไม่มีกระสุนเลยอ่ะ
ข้าวก็เป็นฝ่ายแพ
เมื่อกี้ผมคือปืนปลอมอะ
้ ให้อีกรอบหนึ่งให้อีกรอบหนึ่ง
ไม่มีกระสุน เราไม่มีกระสุนเลย
<laughs>
มันจะไม่มีกระสุนเลยอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็นะมาดูรอบที่2กันครับว่าเขาจะสามารถแก้เกมน้องฟอร์ดได้หรือเปล่านะน้องฟอร์ดเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่นะครับส่วนข้าวเป็นผู้เล่นเก่าแล้วนะครับโอเคเริ่มเกมกติกาเหมือนเดิมครับเหมือนรอบที่แล้วไป เริ่มแล้วครับผมไปแล้วโอ้ยตรงนี้เจ้าข้าว ยังไงฮะตรงนี้ใครวะเนี่ยเราดูใครอยู่ อันนี้เนี่ยเป็นไอ้ข้าววิ่งตรงนี้เขาสลับที่กันนะฮะเอาข้าวทำไมหน้าจิ้มพื้นนะตรงนี้ฟอร์ดถึงกล่องแล้วผมเปิดกล่องแล้วฮะตรงนี้แล้วเหลือเจ้าข้าวครับเจ้าข้าวอ้าวเจ้าข้าวได้ลูกปืนหรือเปล่าฮะข้าวเรียบร้อยครับชักแล้วฮะ อย่าลืมกินอาหารนะผมทั้งสองทีมเลยนะครับตรงนี้กินอาหารกันหมดแล้วฮะตรงนี้ต่างคนต่างอยู่คนละมุมครับตรงนี้ยังไงฮะพายุทรายก็กำลังพัดพานะครับ มุมเดิมเลยครับตรงนี้เจ้าข้าวเล็งก่อนหรือเปล่าฮะเอาข้าวยิงโดนหรือเปล่าครับโอ้โหฟอร์ดเกือบแตกครับตรงนี้เรียบร้อยฟอร์ดยิงระยะไกลไปสู้เขาทำไมฮะ ของอยู่ที่เดิมนะครับโอเคเริ่มนะครับตรงนี้ เฮ้ยข้าวให้น้องมันวิ่งก่อนดิโอ้โหไม่ขี้โกง
หรอนะที่วิ่งนะเว้ย
ไป
เอาระเบิดไปกิน ฆ่าเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ปรับให้ใหม่ในรอบต่อไปนะเป็นวันต่อไปเป็นคลิปต่อไปแหละตรงนี้ไอ้ข้าวพยายามฆ่าครับแก้มือเรียบร้อยเอาไม่ยิง
เราจะเข้าไป เรื่องนึง
เอาข้าวไม่ยิงเฉยยังไงฮะข้าวใจดีครับผม
ไป เก็บกระสุนกันเก็บปืนกัน
ไปไหนวะเขาไปไหนแล้ววะ
เอาละฮะ
วาย
ฟอร์ดกำลังหาข้าวเห็นข้าวหรือเปล่าฮะตรงนี้เหมือนจะเห็นแล้วครับแต่เขาไม่ใช้ scope นะตรงนี้ยิงฮะยิงสดๆครับผมไม่รู้จะยังไงเหมือนกันตรงนี้ยิงฮะยิงฮะโอ้ยยิงข้าวยิงเฉียดครับตรงนี้ยังไงข้าวกำลังจุกอยู่ในกำแพงครับโอ้โหมุมนิดเดียวฮะข้าวยังกับเล่นพีบีเลยนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเข้ากลางกระบาลนะ0-3ครับรอบนี้ฮะ เรียบร้อย มาอีกรอบหนึ่งให้มันครบ3รอบนะตรงนี้สกอร์เขาก็เป็น 1-1 เท่ากันนะครับมาดูว่าจะยังไงนะ
หนึ่งหนึ่งวะ เอาไงวะหนึ่งหนึ่ง
เอาไงฮะเกมนี้รู้สึกยังไงกัน <laughs> ถาม
ก็แล้วร้อนนิดนึงเปิดมาไม่ใช่กระสุน วิ่งตก
ฟอร์ด
เมื่อกี้เลยเมื่อกี้ผมเก็บไปสองนัดนะเว้ยพี่
ฟอร์ดคิดว่าเกมนี้ฟอร์ดจะชนะข้าวไหมเนี่ย
ฮะ50-50ครับ
50-50แล้วข้าวอ่ะ
อ๋อ50-50เหมือนกันนะครับ
โอ้นะโอเคฮะเข้าไปในเกมเลยแล้วกันนะผมจำนวนคนเพียงพอแล้วเกมสตาร์ทครับผม3 2 1ไปนะฮะตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกว่ามันเป็น map ทดลองนะครับเดี๋ยวใน map ต่อไปเนี่ยนะครับพี่จะแก้ปัญหาเรื่องการเกิดมาแล้วยิงกันเนาะนะครับจะทำให้ยิงไม่ได้นะครับเนาะโอเคตรงนี้เก็บของนะต่างคนต่างเก็บนะครับผมตรงนี้ไอ้ข้าวเปิดกล่องได้หรือยังนะแต่ตรงนี้น้องฟอร์ดได้แล้วครับกินอาหารแล้วด้วยครับตรงนี้เหลือเจ้าข้าวฮะมุมเดิมแน่นอนนะดูจากอาการนะตรงนี้เรียบร้อยข้าวเห็นแล้วครับข้าวยิงไปก่อนนะไอ้เจ้าฟอร์ดได้เห็นแต่ไม่ยอมยิงยิงไม่ถูกครับผมโอ้ยอย่ายืนนิ่งๆเดี๋ยวแตกนะฮะต้องยิงตรงนี้ลุ้นมากอุ้ยอุ้ยอุ้ยดินเฉียดหน้านะลูกปืนโอ้ยเรียบร้อยโดนเข้าไปครึ่งตัวครับตรงนี้ยังไงฮะไอ้เจ้าข้าวจุกอยู่ครับผมข้าวฮะข้าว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 ยิงยิงยิง ตรงนี้ข้าววิ่งรอแล้วครับตรงนี้ยังไงฟอร์ดยิงเอ้าเรียบร้อยฮะตัวแรก ไอ้เจ้าข้าวเก็บสกอร์ไปได้ครับผม วิ่งแล้วไอ้เจ้าฟอร์ดวิ่งข้าวปาระเบิดไปก่อนนะหนึ่งนัดครับผมแล้วตรงนี้ข้าวกินอาหารเข้าไปฮะเจ้าฟอร์ดได้ของหรือยังเจ้าข้าวเห็นแล้วนะเจ้าข้าวเห็นแล้วนะฟอร์ดยังไงฮะเจ้าตัวรอดยังไงกูว่าไม่เหลือเรียบร้อยตัวที่สองครับ
โหลไม่ให้เก็บของเลยเหรอ ตรงนี้เลยครับ
เก็บแล้วไงให้เก็บแล้วไง
เรียบร้อยข้าวแม่งเดินจี้ตูดเลยตรงนี้ข้าวปาระเบิดอัดหน้าครับตูมเรียบร้อยฮะตรงนี้ข้าวเดี๋ยวใจเย็นน้องให้เขาเก็บก่อน
โหลไม่ใจเย็นใช่ไหมพี่ไม่ใจเย็นใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 แม่งเอามือทุบเอาไอ้ข้าวให้โอกาสแล้วไม่เก็บข้าวจัดไปเลยไหมตรงนี้ ไปไหนแล้วไอ้ฟอร์ด
อยู่ไหน
ฟอร์ดอยู่ไหนแล้วเนี่ยเอาฟอร์ดได้ปืนแล้วข้าวฟอร์ดได้ปืนได้ระเบิดแล้วไอ้ข้าวยังไง
แต่ว่าคือแล้วว่าพี่ข้าวไปไหนวะ
เอาเจอกันแล้ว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 ข้าวเห็นก่อนนะตรงนี้ฟอร์ดมันงงอยู่ฟอร์ดมันงงอยู่ฟอร์ดมันงงอยู่ฟอร์ดยังไม่โดนอะไรฮะแต่ว่าฟอร์ดปาระเบิดไปตรงนี้ฟอร์ดยิงดีนะไอ้ข้าวอยู่บนหัวเรียบร้อยไอ้ฟอร์ดโอ้โหหลบได้ฮะตรงนี้ยังไงฮะเรียบร้อยตัวที่3ครับ
แม่นจังวะ เฮ้ยอย่างนี้เหรอ ยอมแพ้เลยหรือ
เรียบร้อยก็ชนะกันคนละ
เอาแล้ว
2-1นะครับโอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้
เอาอย่างนี้เลยเหรอวะ2-1แล้ววะ ยอมไม่ได้
โอ้
หัวร้อนครับหัวร้อนกันเป็นแถบ <laughs> เดี๋ยวพี่แก้ map แล้วเดี๋ยวจะลองให้มายิงกันใหม่เนาะนะเก็บความแค้นของแมตช์นี้ไว้ก่อนนะแล้วก็ค่อยไปยิงกันแมตช์ต่อไปเนาะนะให้คนดูเขา ได้อรรถรสในการดูด้วยเวลายิงเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยน่าจะต้องพูดให้เยอะกว่านี้นะครับมันดึกไปหรือเปล่าถ้าไม่พูดไม่ได้
เออ หลังจากนี้ผมน่าจะ
ปาร์ตี้
ดังแล้วก่อนให้พี่เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขาอยู่แล้ว ต่อไปผมก็อยู่คนเดียวแล้ว
อ๋อ อ๋อ โอเคเนาะนะครับยังไงคลิปนี้ก็ต้องจากกันแล้วนะไม่มีปาร์ตี้ไหนไม่เลิกลานะครับยังไงต้องฝากน้องข้าวแล้วก็น้องฟอร์ดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับนะใครมีอะไรก็ไปคุยกับไอ้ข้าวได้นะมันชอบแบนชาวบ้านเขาไปทั่ว นะครับ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เข้าสุดยอด
Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสองคนเข้ามาฆ่ากันด้วยนะเดี๋ยวจบหลังไมค์พี่ว่าแม่งต้องทะเลาะกันแน่เลย <laughs> โอเคครับวันนี้บ๊ายบายแล้วครับ
ไม่เหลือแล้วครับ
ไม่ถือแน่นอนพี่ข้าวพี่โดนแน่นอน